พี่แอมพีรวัต
ไปโรงเรียนก็โดนไถเงินทุกวันน่ะ
พี่ยังโดนด้วยเหรอ
โหพี่โดนมาเป็นปีวันที่รู้ว่าแบบโดนเข้าแล้วอ่ะวันนั้นนะ คือผมฆ่าผู้ชายคนนี้ได้เลย จะติดคุกกันนะเว้ย
ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมให้กำลังใจพอชด้วยการกดใส่สครับแห่กด Subscribe แห่ถูกแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับแต่ว่าพอชขอละไว้ก็ได้ สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับอดีตเคยแรงครับรายการที่จะพาเพื่อนๆไปย้อนวัยสมัยเรียนสมัยกินเกียนและวันนี้นี่แขกรับเชิญของเราก็นั่งอยู่ข้างๆเรานี่เองครับพี่แอมพีรวัศ เฮ้ยไปไหนมาดิ
หรือว่าใกล้กลับบ้านเลย
ใช่เพิ่งเปิดเฮ้ยไม่ได้เจอกันนานมากเลยเนี่ย
อ๋อ 4 ปี
ลูกโตแล้วอะ
ลูกผม5 ขวบแล้ว
เนี่ยจริงเดี๋ยวคนเนี้ยผมนึกว่าอายุเขาประมาณผมนะไม่ถามอายุดีกว่า
เอ้ยอะไรวะกูเพิ่ง25เองมึงเท่าไหร่
โอ้ โห25เหรอเฮ้ยตอนนั้นจำได้เราเจอกันขอน
เล่นละครของพี่ธงเรื่องผู้ให้ตอนนั้นเนี่ยโอ้โหหล่อเหลา
นานมาก คุณเล่นเป็นตัวร้ายนี่
เฮ้ยผมไม่ได้เป็นคนดีอยู่แล้ว
บ้าคุณเป็นพระเอกแล้ว
หน้าตาก็ไม่ใช่คนดีอยู่แล้ว
หน้าตาดีแต่นิสัยอ่ะ
นิสัยอยู่แล้ว
อ่ะพอดีว่าคือชาวลาวอ่ะเขาดูเยอะ
เอ้าดูเยอะเหรอ
ใช่
สบายดี
สบายดีครับชาวลาวนี่ฝากติดตามพี่ติดตาม
สบายดี ติดตามติดตามติดตาม
ฝากติดตามพี่แอมด้วย
เอา
อดีตเคยแรงรายการเราก็จะมาคุยเรื่องแบบสมัยวัยเรียนกันว่าตอนเรียนเป็นยังไงอะไรอย่างนี้อ่ะก่อนอื่นเลยแนะนำตัวก่อน
ครับครับ สวัสดีครับผมปฏิญญา วิโรจน์แสงประทีปครับ อ้าวงงดิงงดิ
คุณไม่ได้ชื่อพีรวัตรเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้ชื่อนี้คือตอนเกิดมานะตอนเกิดนะเอาตอนเกิดเลยเด็ก
อ่ะต่อเลย
คุณว่าผมเด็กชื่อเด็กชายอะไรเด็กชายอะไร
ฮะ
เด็กชายอะไร
ตอนเกิดเหรอเด็กชายอูแวเด็กชายอูแว
เฮ้ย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 
เฮ้ยใช่เหรอเฮ้ยใช่เหรอเอ้าเหี้ยอะไรวะชื่ออะไร
ไม่ใช่ เด็กชายออส งงไหม
อ๋อปะเนี่ย
ออสไง ออสเอง
อ๋อเอง
คือตอนแรกก็ถามว่าในใบเกิดตัวเองอะไรที่ทำไมมันเด็กชายออสวะ
อ๋อ
พ่อทำไมตั้งชื่อนี้
ทำไมอ่ะ
เพื่อนสนิทพ่อชื่อออสคิดไม่ออกก็เลยใส่ไปก่อนออสวิโรจน์แสงประทีป
วิโรจน์แสงประทีปนามสกุล
นามสกุล
อ๋อคือเด็กชายออสเลยเหรอ
เด็กชายออสเลย
แล้วเพิ่งมาเปลี่ยนตอนไหน
เขาคงไปหาชื่อได้มั้งพ่อก็เลยเปลี่ยนเป็นปฏิญญา
เรานั้นเรียนโรงเรียนเลย
ผมเรียนสามเสนวิทยาลัย
สามเสนวิทยาลัยกางเกงสีนี้เลย
นี่ไงเกงสีน้ำตาลนี่เป็นไง
นี่
เอามาน้องมามาเป็นภรรยาของพี่ได้ไหมพี่จะพาไปขึ้นรถไฟโยโยพี่จะพาไปขึ้นรถไฟ ไหลไปไหลไปไหล
เกงสีน้ำตาลนั่นแหละ
ก็เป็นโรงเรียนรัฐบาล
รัฐบาล
เออส่วนใหญ่เรียนรัฐบาลเขาสีน้ำตาลใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ส่วนใหญ่ในกรุงเทพเนี่ยนะนอกจากโรงเรียนวัดแล้วเนี่ยก็จะมีอยู่แค่2โรงเรียนทั้งกรุงเทพนะมหานครก็จะมีแค่สามเสนวิทยาลัยกับเทพศิรินทร์
ที่เป็นสีน้ำตาล
ที่ใส่ กางเกงสีน้ำตาล
อ๋อ
เป็นอย่างนั้น
เราเด็กต่างวัดไง <laughs> เราสีดำ ตอนเรียนเราเป็นแบบนักเรียนสายไหน
มัธยมต้น
ไม่ใช่สายไหนอย่างนั้นนะหมายถึงแบบดื้อดื้อดื้อไหม
มัธยมต้น ดื้อไหมไม่ดื้อก็ผมเนี่ยสอบได้เลขตัวเดียวมาตลอดนะเด็ก
เลขศูนย์
เฮ้ย ไม่ใช่หมายถึงว่า
<laughs> ติดศูนย์
ที่แบบประมาณแบบอันดับ1 ถึง 9อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ตอนเด็กผมเรียนดีมาตลอด
มัธยมเหรอ
ตั้งแต่อนุบาลยันถึงประถม6แล้วก็พอขึ้นม.1 เนี่ยเป็นรุ่นแรกที่เข้าสามเสนแบบจับฉลากรุ่นแรกตอนนี้
จับฉลากเหรอ
จับฉลากเพราะเป็นเด็กในพื้นที่
อ๋อไม่ต้องสอบเขาจะมีจำกัดถูกไหมว่ารับกี่คน
ไป ใช่แบบรับแบบไม่กี่ร้อยคนอะร้อยกว่าคนอะไรเงี้ยแต่ว่าเราเกือบสุดท้ายเลยก็คิดว่าไม่ได้แต่เราก็ไม่ได้สนใจว่าจะต้องได้หรือไม่ได้อะไรเงี้ย
ติดไม่ติดก็ไม่เป็นไร
ไม่รู้เรื่องไม่ได้สนใจ
เออ
แต่พอมันติดมาแล้วก็อ่ะนี้เราก็เข้ามาในโรงเรียนใช่ไหมเข้าม.1 ก็เละเลย
<laughs>
คืออย่างนี้คือเข้าม.1 ก็เละเลยเพราะยังงงอยู่ไงเราเหมือนเราปรับตัวไม่ได้อะ
อ่า
พอไปโรงเรียนก็โดนไถเงินทุกวันน่ะ
พี่ยังโดนด้วยเหรอ
โหพี่โดนมาเป็นปีม.2 ก็บอกพ่อขอตังค์เพิ่มนะพ่อบอกเฮ้ยได้โรงเรียนมาละ100แล้วมันจะไปขอตังค์เพิ่มอะไรวะ
อ่าฮะ
ไม่เคยได้ใช้เงินเลยพ่อถามทำไมอะลูกก็มีคนช่วยใช้หมายถึงว่าเพื่อนไถเงินมึงเอามาดิมึงเอาตังค์มาดิเอ้ยไม่มีไม่มีเดี๋ยวกูกระทืบมึงเอาไปเลยเอาไปเลย <laughs> คือนึกออกปะด้วยความเราเป็นเด็กเราก็แบบเราไม่รู้ไงไอ้เรื่องไถเงินอะไรเงี้ยแล้วเราไม่เคยเจอ
สังคมมันไม่เหมือนกันนะพอเปลี่ยนโรงเรียนมาอาจจะเจอเด็กถิ่นสมัยก่อน
ใช่ เราจะเจอเด็กถิ่นเราเจอเด็กถิ่นจนไปขอเงินพ่อเพิ่มพ่อก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อจัดการเองก็ไปโรงเรียนเลย
เหรอ
เพื่อนบอกเฮ้ยมึงเอาเงินมาดิพ่อไม่ให้มึงกวนตีนเหรอเปรี้ยวอ่ะมึงอ่ะเราก็แบบยืนอยู่แล้วก็โดนล้อมนะพ่อบอกสู้ลูกแบบวาบเดียวแม่งขึ้นมาเลย แค่นี้เองผมเนี่ยแค่นี้เอง
โดนเหรอ
โอ้ยลงไปนอนเลย เราไม่มีภูมิคุ้มกันตรงนี้ต่อยเตะอะไรเราไม่เป็นเลย
อ๋อ
ไม่มีเลยตัวเล็กด้วยผมตัวเล็กมากผมเข้าม.1 นี่ผมตัวเตี้ยมากมาสูงตอนไหนรู้ป่ะปิดเทอมม.3 ขึ้นม.4 ผมได้โฆษณาตอนนั้นไปถ่ายนิวซีแลนด์อาทิตย์เดียวโฆษณานมดัชมิลตอนนั้นนะ
เออ
ผมอยู่เมืองนอก7วันกลับมาปุ๊บผมสูงที่สุดในแถว ทุกคนแม่งตกใจไปทำอะไรมาวะทำไมตัวสูงไม่รู้เหมือนกันมันสูงเองแล้วทีนี้แม่งคือสูงแบบ
จะมาสูงเลย แต่
สูงแบบไม่มีเหตุผลสูงอยู่งั้นอ่ะ
จริงเหรอแต่มันก็จะมีช่วงนะที่มันอยู่ดีมันก็สูง
สูงแบบแต่ว่า เนี่ยแค่7วันเปลี่ยนเลย10วันนี่คนละคนเลยคนก็ถามว่าไปทำอะไรมาอะไรเงี้ย
จะไปไหนแล้ว
กลัวกลัวกลัว ยิ่งคุยยิ่งถอย
เออ กูจะนั่งอยู่อย่างนี้
เฮ้ยขอกลับมาหน่อยเราโดนกระทืบมันก็มีคนตะโกนว่ามันจะตายห่าอยู่แล้ว
อ่าฮะ จริงเหรอ
โหเต็มตีนน่ะเอาเป็นว่าเกิน 30-40 คนกระทืบเรา
แล้วมันลุมทำไมวะ
จะแข็งขืนนึกออกว่าคือแบบโดนต้องโดนลุมนึกออกไหมเป็น feel นั้น
อ๋อพวกนั้นมันรู้จักกันหมด
แล้ว เรา ไม่รู้จักเขาก็เป็นรู้จักกันหมดแต่เราไม่รู้จักเลยไงนึกออกป่ะพอหลังจากโดนกระทืบใช่ป่ะพ่อจัดการก็
ร้องไห้
ทีเดียวเลยเฮ้เดียวพ่อวางโทรศัพท์10 นาทีถึงโรงเรียนเลย
แล้วไงแล้วทำอะไรต่อ
พ่อผมก็ทำการอบรมวันรุ่งขึ้นผมก็เป็นเพื่อนกับพวกนี้ทั้งหมดเลย ทุกคนก็แบบไอ้โอเคเพื่อนมีอะไร มีอะไรเพื่อนมาเดี๋ยวเราช่วยกันเอาไปเว้ยเพื่อนคราวนี้เราเริ่มเข้าสู่
แล้วมันเป็นเพื่อนจริงๆเหรอ
ก็เป็นเพื่อนนะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนนะเราก็กระโดดเข้าไปอยู่ในแก๊ง
อ่า
ของที่แบบโอเคไม่มีใครกล้ารังแกเราแล้วทุกคนก็รักเราแล้ว
ชีวิตเราเลยดีขึ้นใช่ไหม
จากดีๆแม่งเละเทะเลยทีเนี้ย
<laughs> เข้าร่วม
แม่งเข้ารวมละอ้าวเขาทำอะไรกันโดดเรียนเอาโดดด้วย
อุปทานหมู่จริงอะสมัยเรียนอะแม่งก็ต้องไป
เขาไปถ่ายเงินกันกูก็ไปดูด้วยเอาเขาทำเป็นอย่างนี้เหรออะไรเงี้ยนึกออกปะแต่เราไม่ได้เป็นเราไม่ได้ไปถ่ายเขานะ
เออ
แล้วก็แบบไป turn รองเท้ากันกูก็ไป turn ด้วยทั้งที่รองเท้ากูก็ใหม่อยู่แล้ว
อ๋อเทิร์นห้องคอม รองเท้าห้องคอม
Location การ turn รองเท้านี่ต้องที่ไหน
ของผมต้องหน้าห้องโสต
อ๋อหน้าห้องโสตรองเท้าเยอะไง
ไอห้องโสตเนี่ยก็จะต้องเป็นห้องโสตที่แบบว่าเด็กม.1 เด็กใหม่ รองเท้ามันใหม่ นึกออกว่า เนี่ยทีนี้เราก็เริ่มแบบโลดแล่นละเริ่มโดดเรียนเป็นก็ตี 5ก็ออกจากบ้านละนั่งรถเมล์มาซอยอารีเสร็จปุ๊บก็พอมาถึงเรียนก็เข้าโรงเรียนสายๆหน่อย 10 โมงออกเที่ยง
เป็นเพราะเราหรือเป็นเพราะเพื่อนเนี่ยนิสัยอย่างงี้
เป็นเพราะเรา คือเป็นเพราะเราแหละ
ม.3ใช่ไหมครับ
ม.3 ม.4 ละในช่วงเนี้ยก็คือเริ่มเละละแต่ผมออกจากบ้านนะม .2 ทำไมถึงออกจากบ้านเนาะก็
อ๋อเออว่ะ เออทำไมถึงออกจากบ้านเลย
เพราะปกติเนี่ยเราเป็นคนติดพ่อมากคือเรารักพ่อมากแบบ
อืม
ชีวิตนี้เขาไล่กูไปไหนกูก็ไม่ไปอะไรเงี้ยก็แบบพ่อขอไปนอนบ้านเพื่อนหน่อยเพราะช่วงนั้น มันเหมือนแบบเขากำลังฮิตกันไปนอนบ้านเพื่อนอ่ะเราก็ไม่เคยเลยอ่ะก็เลยแบบป๊าขอนอนบ้านเพื่อนได้ไหมพ่อก็พูดบอกว่าถ้ามึงอยากจะไปนอนบ้านคนอื่นนะ มึงหาเงินใช้เองแล้วมึงจะไปนอนที่ไหนก็ไปโหแบบ ใจสลายเลยร้องไห้กำหมัดลุกขึ้นมาแล้วพ่อจะไม่เสียใจที่มีลูกคนนี้
นี่
ผมออกตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้
จริงเหรอ
เรื่องจริงพอวันนั้นเนี่ยตอนที่ผมออกจากบ้านนะแม่ก็ให้เงินมา 2,000 ผมก็ออกไปนอนบ้านเพื่อนเลยแล้วก็ไปอยู่กับเพื่อนคนหนึ่งสนิทที่อยู่ตรงแถวรามอินทราเนี่ย
เออ
ก็มันเปิดร้านแบบเปลี่ยนล้อแม็กอะไรเงี้ยเราก็ไปอยู่กับมัน
ไปเป็นเด็กเปลี่ยนล้อแม็ก
ก็เปลี่ยนล้อแม็กอยู่กับมันมีไปนอน
ตอนนั้นยังเรียนอยู่ปะ
เรียนอยู่
ก็ยังเรียนอยู่แต่ก็อ๋อแล้วคุณเอาเงินมาจากไหนอะเออ
ผมก็ยังเรียนอยู่ หาเงินยังไงใช่ไหมเนี่ยมันเป็นความโชคดีของผมก็คือผมออกมาใช่ป่ะตอนนั้นก็ถ่ายโฆษณาแล้วอ่ะก็เล่นหนังแล้วอ่ะก็มันก็มีเงินแล้วก็เรามีรายได้เราหาเงินเองละ
อ๋อ แล้วไม่ได้เช่าห้องอยู่เองเหรอ
ไม่
ก็ไปอยู่บ้านเพื่อนแทน
ไปอยู่บ้านเพื่อนไปมีแฟนก็อยู่บ้านแฟนมันกับปี
ออกบ้านเร็วใช่ไหม
มันเร็ววันนั้นมันเร็วจริง
แล้วได้ไปทำงานกับเพื่อนปะ
ถ่ายแต่โฆษณากับละครกับหนังอย่างเดียวตอนนั้นอะ
อ๋อื
ค อเงินแม่งหาได้ทุกวันอะ
เหรอ
ผมก็น้อง
นี่คุณถึง
น้องๆณเดชน์เหมือนกันนะผมอะ
จริงจริงเออสมัยก่อนเขาหล่อนะถ้า
ไม่คือมันไม่ได้หล่อเว้ยแต่ว่าแม่งโชคดีดาราน้อยด้วย
อาดาราน้อยด้วย
คือหนึ่งดาราน้อยสองเนี่ยเราโชคดีเนาะก็คือออกไปแล้วก็แบบมีผู้ใหญ่อุปถัมภ์คำว่าผู้ใหญ่อุปถัมภ์ก็หมายถึงว่า
เฮ้ย พอพูดถึงผู้ใหญ่อุปถัมภ์เนี่ยคุณเคยโดดเรียนไปนอนบ้านมดดำด้วยเหรอ
มดดำ คืออย่างนี้พี่มดเนี่ยนะก็คือแบบกระเทยแบบน่ารักนิสัยดีนึกออกป่ะ
พี่ไอพี่เขาน่ารักเออ
พี่เขาแม่งโคตรน่ารักแต่ก่อนแม่งเข้าหาไม่ได้แบบมาเลยพาผู้ชายมาเยอะๆนะ <laughs> นึกออกป่ะ
เออเออ
ได้เดี๋ยวผมมาไปเพื่อเราแม่ง10 กว่าคนถล่มเลย <laughs> ถล่มเลยแล้วคือแบบ เขาจะอยู่ในช่วงทุกเวลาความเศร้าของเรานะคือไอเด็กที่มันเวลามันออกมาจากบ้านแล้วเนี่ย
ไม่มีที่พึ่งที่เป็นผู้ใหญ่ปะ
มันก็เหมือนคุยกันที่มันเป็นเหมือนผู้ใหญ่นึกออกป่ะ
อ่า
เราอยู่กับมันจนเรารักเขาแบบ
แล้วเหมือนคนในครอบครัวปะ
มันรักเหมือนแบบพี่น้องแบบไอ้มันแบบร้องไห้กูอกหักมากูก็มาอยู่ด้วยนอนร้องไห้กอดอะไรเงี้ยแบบพี่แม่งนู่นนี่นั่นคือแบบเศร้าสุดจนสุดท้ายแบบว่าที่เราออกมาจากบ้านพี่มดก็คือบอกมึงไปเหอะมึงจะเป็นตุ๊ดอยู่แล้ว
อ่า พี่มดบอกเหรอ
บอกมึงจะเป็นตุ๊ดอยู่แล้วอีแอมมึงออกไปเลย โอ้ยเสียใจมากโดนไล่คือนึกออกป่ะ ไอ้เด็กอ่ะไอ้ห่าแม่งมึงมาไล่กูเสียใจแล้วในขณะที่เขาก็มีผัวของเขาอยู่แล้วนึกออกป่ะแต่กูมันเป็นแบบมาในรูปแบบของน้องแล้วพอมันเหมือนโดนไล่ไป
เออ
ไม่เป็นไรกูไปก็ได้
อืม
มีเมียเลยตอนนั้นนะก็ออกไปเลย
<laughs> ออกไป
กูออกเลย
ออกไม่มีเมียเลย
ไม่เมียเลยพอมีเลิกกลับมาเลยพี่แม่
อ๋
ทิ้งผมนึกออกป่ะมันเป็นที่ปรึกษาด้วยมันก็แบบเป็นพี่น้องอ่ะคนมันเป็นพี่น้องกันน่ะก็ระหว่างไปแบบก็มีไปมีมามันมีตลอด
อ ก็ไปมีใหม่แล้ว ถ้าอย่างเงี้ยถ้าพูดอย่างเงี้ยก็พกวีรกรรมอะไรแสบๆที่ทำกับพี่มดปะ
โอ้เยอะแยะไปหมดเลย หลอกผู้ชายเยอะแยะแบบ
จริงเหรอมีสักเรื่องเล่าให้ฟังไหมกับพี่มดอะ
แบบ อุ้ยเฮียจะดีเหรอเดี๋ยวไม่เอาไม่อยากไปพูดเขาเดี๋ยว
<laughs> เอาเรื่องที่พูดได้ดิ
อ่ะก็เรื่องที่มาเล่าในรายการแฉไงมันโดนปล้นผู้ชายอะนึกออกป่ะ ก็บอกแล้วเขาบอกว่าพี่ไอ้ห่าพี่ออกไปเงี้ยไอ้ห่าเดี๋ยวมึงก็โดนปล้นหรอกแน่เขาน่ารักอย่างเงี้ยเสร็จออกไปเสร็จปุ๊บพอไปแม่งโดนปล้นผมมาตอนกูโดนปล้น นึกออกมันตลก คือชีวิตผมเนี่ย สุด คือใช้คำว่าสุดก็คือโชคดีด้วย
โชคดีเราเจอผู้ใหญ่ดีเว้ย
แบบไอ้เหี้ยมันโชคดีเราเจอแต่คนดีทุกคนช่วยเหลือเรา
อืม
เรากำลังจะแย่ก็แบบมีคนมาช่วยเราหรือแบบก็ให้โอกาสเราทำงานอะไรเงี้ยเราก็เลยมีความ
ดวงผู้ใหญ่อุปถัมภ์นะเนี่ย
นาลีอุปถัมภ์เป็น
<laughs> จริงๆ
feel นั้นเป็น feel นั้น
จริงๆนะถ้าบอกเลยว่าถ้าไม่มีผู้ใหญ่พวกนี้นะชีวิตเราเละไปแล้วนะ
เฮ้ยแต่ผมก็เละจนผม dark มากเลยนะ
เหรอ
ชีวิตผมเละจนแบบเฮ้ยจะติดคุกกันนะเว้ย ผมเละไป
จริงเหรอ
ลึกเลยเฮ้ยผมลึกเลยหาเงินมาเอาเงินไปเล่นพนันเอาเล่นพนันอะไรอย่างเงี้ยมันเป็น feel แบบเด็กๆอ่ะ
อ๋อเด็กๆมัธยมอันนี้คือมัธยม
แบบเด็กๆมัธยมครับ
โอ้โหใช้ชีวิตสุดจุด
คุ้มป่ะ
เมื่อกี้เราคุยกันเรื่องวีรกรรม dark dark วีรกรรมชายล้วนไปแล้วเดี๋ยวเรามาวีรกรรมที่เป็นแบบออกจะสีชมพูสดใส
เออ
puppy love น่ารักน่ารักสมัยวัยเรียนบ้างดีกว่า
ชีวิตของผมเนี่ยนะ ผมเนี่ยตกหลุมรักคนเยอะมาก
โอ้โห
เราใจบาง เราเป็นผู้ชายใจบางเจอใครก็รักเขาหมดมีอยู่ครั้งหนึ่งวันวาเลนไทน์นะเอ้ยพูดชื่อได้นะตอนนี้เขามีครอบครัวแล้วผมก็มีครอบครัวแล้วไม่มีอะไร
เออ ดีไหมเนี่ยพูดได้พูดได้
เบเบ้
จริงเหรอ
จริงเขาเรียนเซนต์จอห์นโอ้โหแบบ
โอ้ใช่ยุคนั้นต้องเขาเออเขาน่ารักมาก
ยุคนั้นเขาจริงๆเขาสวยน่ารักมากแบบผมก็นัดไปดูหนังกัน
อ่าฮะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
เออ
เป็นเพื่อนของเพื่อนก็คือนัดกันให้มาเจอกัน
อ๋อ
ก็ไปดูหนัง
แล้วไง
หนังที่ผมดูเรื่องความรักครั้งสุดท้าย
มันหนังเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
หนังรักแต่ว่ามันเป็นแบบรักอกหัก มันก็เลยชื่อว่าความรักครั้งสุดท้ายตอนนั้นก็ตังก็พอมีบ้างเป็นเด็ก
อ๋อ เอ้ ยเลยถ่ายโฆษณาแล้วไง
เราพอมีเรามีตังวันนั้นนาฬิกาสวอตผมซื้อให้โดยมันก็ 2,400 2,500 ป่ะ
เออเออเออ
เด็กอะเฮ้ยตอนนั้นมันก็เยอะนะเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเยอะนะ 2,000เนี่ย
เชียมันก็เหมือนชาแนลวันนี้เว้ย
เออ
มัน feel นั้น
เออเออเออซื้อให้วาเลนไทน์
ซื้อให้เดทแรก วาเลนไทน์พอดีมันก็แบบดูหนังพอดีเจอครั้งแรกด้วยก็เลยให้
อืม เจอครั้งแรกคุณให้ของเลยเหรอ
โอ้ผมป๋า
คุณยังไม่ทันจีบเลย
ผมป๋า
โอ้โห
มือไม่ได้จับไม่ได้ทำอะไรเลยไปดูหนังก็แบบไปดูหนังธรรมดาธรรมดาแบบนั่งข้างกันแล้วหนังเรื่องความรักครั้งสุดท้ายเสร็จปุ๊บก็แยกย้าย
เออ
แล้วก็ไม่คุยกันอีกเลย หลังนั้นไม่ได้เจออีกเลย ผมมาเจอกันที่ช่อง 7เล่นเล่นด้วยกันเรื่องหนึ่งแม่หญิงอะเหลืออะไรสักอย่างอะเฮ้ยเบ้จำเราได้หรอ
อ่าอ่า เออ
อ๋อจำได้เฮ้ยเรามีเรื่องคาใจว่ะเราอยากรู้ว่านาฬิกาเรือนนั้นเธอยังเก็บอยู่หรือเปล่าวะเรือนไหนหรอเรือนไหนหรอ เชี่ยเรือนไหนหรอก็มาเล่าให้ฟังว่าเพื่อนสนิทเขาอะเอาไปเหมือนแบบก็ไปงั้นแหละก็เพื่อนนัดให้เจอกันอะไรเงี้ย
เพื่อนนั้นให้เจอกัน
อะไร feel นั้น feel นั้น
พอได้ของมาเอาของให้เพื่อน
เอาของให้เพื่อนด้วยอะ
หน้าแตกชิบหายเลย
แล้วก็คุยกันตลกนะแล้วก็บอกเฮ้ยเบ้แบบเครียดตลกว่ะวันนั้นอะ คือนึกออกไหมมันเนี่ยก็เลยแบบฝังใจคือเป็นภาพฝังใจแต่ว่าได้มาเคลียร์กันตอนโตแล้วไงว่าอ๋อแล้วมันไปไหนวะ ไอที่เราซื้อให้มันอยู่ไหนวะ
คือกูอยากรู้ว่านาฬิกากูยังอยู่ไหม
อินาฬิกากูยังอยู่ไหม อะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นคุณมีวีรกรรมเรื่องพีคๆอย่างนี้แล้วคุณมีเรื่องแบบอกหักครั้งแรกบ้างปะอกหักแบบอกหักจริงๆอ่ะ
อกหักแบบอกหักเศร้าจัดเลยเศร้าแบบชีวิตเปลี่ยนเลยนะเพราะเราเป็นคนเจ้าชู้มากอะตอนเด็กๆนะ
เราว่าอ๋อมีช่วงหนึ่งคือรักคนเยอะ
ไม่รักไปเรื่อยๆ
แล้วมันเกิดเหตุการณ์อะไรถึงทำให้เราอกหัก
ก็พอคิดว่าเขาเป็นของตายไง พอเราคิดว่าของเรา
ยังไงเขาก็อยู่กับเรา
ใช่ เราก็เลยเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองอยากทำอะไรก็ทำเป็นคนไม่ดีอ่ะแล้วพอเจอเขาใส่มันก็โอ้โหแม่งแบบใจสลายแบบ
เขาก็คงทนมานานแล้วเขาก็ทนไม่ไหวอย่างเงี้ยหรอ
เขาก็ทนมานานวันที่รู้ว่าแบบโดนเข้าแล้วอ่ะวันนั้นนะ คือผมฆ่าผู้ชายคนนี้ได้เลย เขาขับรถเข้ามาปุ้งเสร็จปุ๊บจอดปั๊บ ผมรีบเดินไปเปิดประตูรถเลย
อืม
เนี่ยผมยืนอยู่นี่ปุ๊บแม่งเดินมาใส่แว่น
จริงเหรอ
ผมบอกมึงหล่อดี คบกันให้นานๆนะ
จริงเหรอ
ดูแลกันให้ดีด้วย
ทุกวันนี้เขาเลิกกัน
เลิกกันเลยเขาแต่งงานมีลูกด้วย เขาจะเขาก็แต่งงานกันมันก็เลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยโอ้โหอกหักฟังเพลงอะไรก็ร้องไห้ตอนนั้นน่ะ <laughs> คือแบบ
เออ ทุกช่วงนั้นก็ฟังเพลงใช่ไหม
เพลงอะไรก็ร้องไห้ร้องทุกเพลงเพราะมันโดนทุกเพลง <laughs> นึกออกปะ
แล้วมันมีเพลงที่มันฝังแบบเฮ้ยเปิดเพลงนี้สักหน่อยวะฟังทีไรตอกย้ำทุกทีมีไหม
ไม่มีเพราะว่าวันนั้นเนี่ยนะเพลงอะไรก็ร้องไห้ก็เลยเข้าใจคำว่าเพลงรักมักจะมีผลในวันที่คุณใจไม่แข็งแรงครับ หลังจากผู้หญิงคนนี้ทุกคนเลยเป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเพราะผมไม่เคยเจ้าชู้เลย
เพราะอะไรอ่ะมันเหมือนนั่นถึงทำให้เราเปลี่ยนอ่ะ
เพราะเรารู้แล้วไงว่าคนที่โดนทำลายความรักอะ
เขารู้สึกยังไงเรารู้แล้วใช่ไหม
เรารู้แล้วเราเข้าใจแล้วว่ามันไม่ควรทำแล้วก็ไม่ควรทำให้ใครเสียใจด้วยเพราะว่า
และนี่คือจุดเปลี่ยนเลย
จุดเปลี่ยนเลยแล้วมันก็เลยเป็นธงในชีวิตว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำอีก
ถือว่าต้องขอบคุณเขาเลยนะ
ก็ขอบคุณเขาขอบคุณเขาถ้าเขาดูรายการนี้ก็ขอบคุณมากๆนะครับคือชีวิตผมดีขึ้นเลยเพราะว่าคุณจริงๆคือมันทำให้เรารู้เลยว่าการที่เรารักใครมากๆสักคน
ที่
อะไรอ่ะ ฮะเรายังไงเรามันยังไง
<laughs>
เจอกันเจอกัน
Thank you เดี๋ยวคุยในไลน์เขามาคั่นรายการแล้วไม่
มีแขกรับเชิญอะไรเล่าอะไรมา tie-in วะ
อ่ะจบเรื่อง Puppy Love กันไปแล้ว
ครับผม
ผมอยากรู้อย่างหนึ่งเนี่ยตอนสมัยเรียนคุณมีความฝันอะไรไหมณตอนนั้นนะ
ณตอนนั้นนะผมอยากเป็นสัตวแพทย์คือผม expert หมาแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยถ้าสมมุติว่าเรามาเป็นทางเนี้ยมันก็น่าจะได้รักษาสัตว์หรือว่าได้ทำอะไร
อ่า เราไม่ชอบเราชอบไหม
ก็ไม่ได้ชอบนะ
จริงเหรอแล้ว
ก็ไม่ได้ชอบเพราะว่าโดนบังคับทำไง
คือที่บ้านขายหมาเขาบอกว่าบ้านพี่แบบขายดัมเมเชียนเจ้าเดียวในไทยอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ตอนนั้น
เออแล้วทำไมไม่เป็นสัตวแพทย์อ่ะ
โหคุณการเรียนผมดีมากเลย ผมเป็นคนเดียวในรุ่นที่ไม่จบ
<laughs> จริงเหรอ
ผมติดศูนย์รมสทั้งหมด27ตัว แต่ละคนที่มาที่นี่นะ
ติดตัวทุกคนเลย
ก็นั่นแหละก็ในวัยเรียนในวันนั้นนะแต่เพื่อนคนที่เกเรทั้งหมดจบหมด
เออ ไม่เพราะว่าเราตอนนั้นเราทำงานวงการบันเทิงแล้วด้วยหรือเปล่า
ด้วยแล้วก็
ต้องไปทำงานอย่างอื่นเลยไม่ค่อยได้เข้าเรียนเป็น
คือเรารักโดดเรียนมากกว่า
<laughs> รัก
รักสันโดษ
เอาล่ะเมื่อกี้เราก็คุยเรื่องถึงวีรกรรมต่างๆเนอะสมัยที่เรา
ครับ
dark ทั้งเรื่องความรักทั้งดีแล้วก็ไม่ดีเนี่ยถ้าสมมติว่าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยเรามีอะไรอยากจะกลับไปบอกแอมคนเก่าคนนั้นไหม
ฝากน้องๆดีกว่าเพราะว่าผมคงจะย้อนเวลากลับไปบอกตัวเองไม่ได้แต่ว่าวันนี้ถ้าสมมุติว่าน้องๆกำลังเป็นแอมในวันนี้อยู่ก็จะบอกว่าไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดี
เออฝากถึงน้องๆก็ได้
และสิ่งที่มันสำคัญมากกว่า
อืม
อากาศมันคือโอกาส
อื
คือโอกาสที่คุณจะได้รับจากผู้ใหญ่จากเพื่อนจากพ่อจากพี่หรือจากโรงเรียนก็เถอะคุณต้องรักษาโอกาสไว้ให้ดีอยากจะให้น้องๆเนี่ยลำดับความสำคัญในชีวิตใหม่เมื่อก่อนเนี่ยพี่อาจจะสนุกมากเนาะ
ม อืม
คือวันนั้นเด็กชายแอมมันโคตรสนุก
อืม
แต่ว่าวันนั้นเด็กชายแอมไม่มีโซเชียลมีเดีย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่มี footprint นะ
อืมอืม
มันไม่มีรอยเท้าที่จะหาเจอได้ว่าวันนั้นเด็กชายแอมเป็นยังไง
อืม
แต่วันนี้น้องๆที่กำลังอยู่ในยุคปัจจุบันนะครับ
ยุคนี้มันไวนะ
มันไวมาก แล้วอะไรที่มันพลาดไปแล้วเนี่ยมันอาจจะมาทำร้ายเราในอนาคตได้ ซึ่งวันนี้เราเห็นว่ามันเป็นความสนุก
ขน้องอ่ะ
ยับยั้งมันคะนองอ่ะมันแบบ
อืม
มันสนุกสนานนะมันอยากพิสูจน์อะไรบางอย่างแต่วันหนึ่งเนี่ยเด็กชาย ที่วันนี้ ผ่านไป5ปี หรือผ่านไป15ปีเด็กชายคนนี้กำลังเติบโต สิ่งที่คุณทำไว้เมื่อ15ปีที่แล้วมันจะมาทำร้ายคุณในวันนี้
อื
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็พยายามพลาดให้น้อยที่สุด
ม อืมอืม
คือไม่มีมนุษย์คนไหน perfect แล้วก็ไม่มีมนุษย์คนไหน ที่อายุน้อยแล้วก็ฟังผู้ใหญ่เตือน
ก็จริง
มันคือมันน้อยมาก
อืม
วันนั้นเราก็ไม่ฟังแต่วันนี้เราก็ไม่คิดว่าเราจะมีลมหายใจจนถึงวันนี้ไม่น่าเชื่อ ผมนึกว่าผมจะตายไปนานแล้วแต่ประเด็นคือพอวันนี้เรายังมีลมหายใจอยู่
อืม
วันนั้นที่คุณพ่อคุณแม่เตือนเพื่อนเตือนพี่เตือนคุณครูเตือนเราไม่เชื่อ โอ้ยรู้อย่างนี้
อืม
รู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างนี้
ก็อย่าไปคิดได้ตอนที่สายเกินไป
แต่ก็ไม่มีคำว่าสายสำหรับการเริ่มต้นใหม่ที่ดีไงแต่มึงจะเริ่มต้นทั้งชีวิตก็ไม่ได้ก็แต่ว่ามันต้องเริ่มในถูกจังหวะแล้วก็ไปให้มันถึงฝันนะครับก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนผมเชื่อว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ย
ด้วยด้วย อืม ไม่ได้ไม่ได้เออ
มันเก่งกว่ารุ่นนี้อยู่แล้วเราก็จะกลายเป็นเด็กรุ่นเก่า
อืม
แต่เด็กรุ่นเก่าคนนี้ก็พร้อมจะโตไปกับเด็กรุ่นใหม่นั่นแหละ
เออ
นะดูกันไป
อ่าฮะ
ครับ
เอาอย่างนี้ดีกว่าตอนนี้ทำอะไรบ้างมีฝากผลงานอะไรไหม
มี2เรื่องครับมี2เรื่องตอนนี้เล่นอยู่2เรื่อง
เรื่องอะไรพี่
รักร้ายสายลับ
รักร้ายสายลับ
แล้วก็อีกอันหนึ่งเมืองแก้ว
ช่องอะไรช่องแปดเหรอ
ช่อง 7ช่อง 7
อ้าวช่องอ้าวยังอยู่ช่อง 7เหรอ
ยังอยู่นี่คุณยังนึกว่าผมยังอยู่ช่อง
อ๋อ
7นะยังมีสัญญาอยู่
ยังไม่ได้ใช่อยู่
ยังอยู่ยังอยู่
อ๋ออ๋อละครช่อง 7สองเรื่อง
2เรื่อง2เรื่อง
เออแล้วมีธุรกิจอะไรทำไหมช่วงนี้
ธุรกิจที่ทำตอนนี้นะครับก็เป็นของภรรยา
อ่ะฮะ
ชื่อว่า Hunter geen
เออมีอะไรอีกไหม
ก็มีผมไปขายประกันเนาะ
จริงเหรอ
เฮ้ยเรื่องจริงคือผมเป็นคนพยายามจะหาอะไรทำเยอะๆเราไม่ได้เกิดมารวยนะเราก็มีครอบครัว
เออ
อะไรที่เป็นเงินแล้วถูกกฎหมายผมทำหมด
ขายประกัน
เคยขายประกัน AA
ฮะ
มียังมีประกันยัง
เอ
เฮ้ยขายเหมือนกัน
เปล่า เลยนะ
นั่นแหละก็มีมา
อ๋อคุณขายประกัน AA ตอนนี้
ขายแดนนี้
ช่องทางติดต่อตอนเนี้ย
อ๋อช่องทางติดต่อผมเหรอเข้าไป IG ของผมก็ได้
แอมพีรวัตรแอม underscore
m_พีรวัตร_k นะครับทุกแพลตฟอร์มนะครับไม่ว่าจะเป็นเทรด
อ่าฮะ
Facebook อะไรทุกอย่างผมใช้ชื่อเดียวกันหมดเลย Line ด้วยใช้ชื่อเดียวกันหมด
ไหนที่บอกอะไรของแฟนทำธุรกิจอะไรครับผมช่วงนี้
เฮ้ยเกรงใจเลยเอามาฝากเยอะไปหมดเลยเนี่ย นี่ก็มีอันนี้เป็น
ถุงยางเหรอ
ใช่เป็นถุงยางใช้แต่ 3.0 อะไรจะบ้าเหรอเฮ้ยไม่ใช่กินแล้วนอนหลับ
เป็นแบบวิตามินเสริมช่วยนอนหลับกินยังไงกินก่อนนอนนี่เหรอ
วิตามินนอนหลับ ก็กินก่อนนอน หลับลึกสบาย
อ๋ออันนี้คุณภรรยาทำ
นะ ภรรยาทำ
มีอะไรอีกฮะ
นี่เห็นคุณออกกองบ่อยๆเนี่ยอันนี้ก็เป็น2เม็ดกินไว้ก็เล็บผิวผมแข็งแรง
บำรุงแบบเล็บผิวผม
เป็นเม็ดเหมือนกัน
กินยังไงฮะ
ก็กิน2เม็ดไงอยู่ในแคปซูลสวยๆเลยผมทำดีมาเลย
อ๋อเหรออ๋อก็เป็นวิตามินเสริมหมดหรือยัง
แต่ก็ต้องกินคู่กันไง อันเนี้ย
<laughs> อันนี้อะไร
กินคู่กันกับอันนี้ไงกินคู่กันแต่อันนี้เป็นแบบน้ำชงดื่มคอลลาเจน
น้ำ อันนี้คอลลาเจนชงดื่ม
เวลาสาวๆมาในรายการก็ชงให้เขากิน นะ
หมดแล้วเหรอ
แล้ว ยัง
<laughs>
อันเนี้ย มันคือเดียวกับอันนี้แต่อันเนี้ย10ซองอันนี้5ซอง อันนี้เอาไปคนละไซส์
คนละไซส์ไม่แล้วก็ยังมีขายทุกไซส์ป่ะ
มีขาย2ไซส์นี้ไซส์นี้ไม่มีขายละผมเอามาให้คุณ
หมดแล้ว
ยังไม่หมด
<laughs>
เวลากินอิ่มแล้วเนี่ยก็มีไฟเบอร์
ไฟเบอร์
ท้องมันจะแฟบๆกินปุ๊บมาปั๊บนะ
อ๋อไฟเบอร์
เยอะ
โอเคโอเคดีเหมือนคล้ายๆดีท็อกปะไฟเบอร์
คล้ายๆก็กินแบบว่าล้างลำไส้หน้าใส
โอเค โอเคทั้งหมด5อย่างหมดแล้ว
เปรี้ยวๆยัง เฮ้ยมึงจะรีบไปไหนเนี่ย อันนี้กินทีสำหรับแบบเฮ้ยคนไม่ชอบแบบชงดื่มกินเป็นเม็ดเลย2เม็ด
อันนี้คือแบบนี้ไฟเบอร์เหมือนกัน
มันใกล้ๆกันแต่ว่ามันเป็นคุมหิว กินแล้วก็ไม่ค่อยหิวเท่าไหร่
อ๋อ กินแล้วไม่ค่อยหิวจะได้กินน้อยลง
น้ำหนักมันก็จะไม่ขึ้นไง
ก็คือกินได้ทั้งผู้ชายผู้หญิง
ได้ทุกอย่าง
อ๋อสำหรับทุกเพศทุกวัยจริงๆอ๋อ
อันนี้ก็ไม่ได้มีอะไร ฝากไว้ให้พอส
อ๋อฝากไว้ให้
เอามาให้เพื่อนมาให้เพื่อน
อ๋อ หมดแล้วนะ
ยังมีอีก
โอเค เฮ้ย
อะไรวะมันอะไรขนาดนั้น
โดเรมอนไหมเนี่ย คือแบรนด์ของภรรยาหมดเลยแบรนด์ชื่อแบรนด์อะไรอ่ะ
มัน Hunter Green
Hunter Green
แต่ Hunter Green เนี้ยมันไม่ได้เป็น green เขียวมันเป็น Hunter Green G E E N
GEEN
GEEN นะครับ ก็เข้าไปทุกช่องทางนะครับ
เออเนี่ยยังไงได้บ้างติดต่อไปยังไงได้บ้าง
มันก็มี ในไลน์นะ @huntergeen เลย
เขียนไป @huntergreen เลย
อ่ะจะเจอ search เจอเลย IG Facebook TikTok เอ้ย Facebook โดนขโมยไปละ
เอาเหรอ
โอ้โดนเว็บโป้ขโมยไปงงเลย เสร็จปุ๊บ
<laughs>
แล้วก็มี Shopee Lazada
Lazada มีครบทุกอย่างทุกช่องทาง
Konvy เซเว่นออนไลน์อะไรเงี้ย
อ๋อก็ไป search หาได้เลยก็เรียกได้ว่ามีเกือบทุกช่องทาง
เจอแน่ แต่ถ้าจะให้ดี add ไลน์มาจะได้เดี๋ยวดูแลเอง ครับ
โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับที่เป็นเกียรติมารายการผมนะฮะ
ครับ ขอบคุณมาก โอ้ไม่มาได้ไง คุณโทรมาผมต้องรีบมาสิ
จริงๆคนเนี้ย
เออคนแรกเลยปะ
คุยไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ
เออ
คุยไว้แต่แรกแล้วว่าพี่แอมมารายการกูหน่อยแล้วก็ลืมมันไปเลย
ลืมธรรมดา
เพราะตอนนั้นไม่ได้ลืมเขาคือแบบตอนนั้นเหมือนพี่แอมทำอะไรอยู่มั้ง
เออ เออ สักอย่างหนึ่ง
ใช่เหมือนถ่ายงานอะไรอยู่ก็เลยแบบแล้วลืมคุย
เออเออเออ แล้วก็เลยลืมไปเลย
อะไรเงี้ย ใช่แต่ไม่เป็นไรวันนี้ก็ถือว่าได้มาแล้วก็ขอบคุณมากนะครับก็ยังสนุกเหมือนเดิมถึงไม่ได้เจอกันนานแล้วก็ยังเหมือนเดิมนะ
ก็ยังมายังมายังมา อืม ขอบคุณครับ เออ เออ love you love you
ขอบคุณมากนะครับผมเอาละครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมหรือว่าใครอยากจะคอมเมนต์มาให้กำลังใจพอสหรือว่าอยากจะให้ดารารับเชิญคนไหนมาเนี่ยก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกด
อื ม
subscribe ให้ช่องของพอสด้วยนะครับช่อง Porshe Saran Channel นะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมเราอัปเดตกันตลอดนะครับสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณพี่แอมอีกรอบแล้วกันนะครับผมครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ